สวัสดีค่ะ วันนี้พ่อแซมมาพามาชิมก๋วยเตี๋ยว
ร้านโฮมคูน
ซื้อ <laughs> ร้านโฮมคูนจะอยู่หลังโรงพยาบาลสามหมอโรงพยาบาลวังสามหมอ นี่ราคาก๋วยเตี๋ยว ลองชิมก๋วยเตี๋ยวเบิ่งกับตำซั่วจ้ะกำลังสั่ง เพิ่นรถเพิ่นน่ะ มีแซ่บก็มานำ ทิปกินเพิ่นโลด
ขอคือปรุงมาม่าได้ครับใส่หรือเปล่า
ทิป นี่พ่อแซ่บกำลังปรุง นี่ของแม่กินมาพากันกินมาม่ามื้อนี้ บรรยากาศเย็น ร่มไม้
ครับ
คุณยายก็มี
พี่เบ้ย
รอบๆร้าน
พี่เบ้ย
ทิปไปเพ้อ แซ่บดินขี้ดิน นี่จ้ะมีผักสดด้วยนำ
มาได้มาได้มาได้ลูกเล่นขี้ดินเร็วเอาลูกชิ้นเร็ว เอาเด้อครับ ก๋วยเตี๋ยวบ้าน
มาม่า
ๆร้อนครับหอมมาก หอมหอมหอม
ทิปลิ้นจะเจอแท้ลูกขี้ดินนะ ยังจ้ะปี8 เดือนจ้ะ แซ่บอยู่บ่ เอาฝากกินคนละเป็ดถุง
เด็ดๆครับร้านนี้เด็ด แนะนำเด้อ ขาโรงพยาบาลวังสามหมอเนี่ย เด็กดื้อนะครับเด็กดื้อเห็นหมาตูบ <laughs> เนาะ วันนี้น้ำทิพย์มาเที่ยววังสามหมอนะครับ จ้า จ้า จ้าไม่ต้องกลัวเขานอนเดี๋ยว โอ้ เสียงรถไถเด้อให้พี่น้องที่ต่างประเทศ รถคีบอ้อย จ้า ตุ๊บเนาะ อันนี้คุณแม่กำลังปรุง แม่ม่านไปกินเผ็ดเด้อ
ไอ้ได้เสียที่ไหนของมาแค่นี้เลย
อันนี้รสชาติโอเคเลยนะครับ
ไปแล้ว พอแล้ว
ตอนนี้ช่วงบ่ายๆครึมๆก็เลย สั่งตำซั่วมานำนะครับ มาเด้อ
เด้อจ้ากินข้าวนำกันเด้อ
แฟนคลับเอ้ย
ทิพย์ไม่ลิ้นขี้ลิ้น
ย่านแม่แสบบ่อิ่มก็เลยทั้งลูกชิ้นทั้งตำซั่ว
พูดพูด
ทั้งก๋วยเตี๋ยว
ทิพย์เบิ่งอายเบิ่งอายขี่รถหรอคุณรถขี่รถแบบซาเล้งคุณเห็นมั้ มาเด้อจะกินมาม่า มันนี่เป็นเส้น เป็นเส้นมาม่า กินก่อน
ทิพย์จ๋ามานี่เลยลูก ทิพย์เอ้ย
ทิพย์เอาหรือเปล่าลูกซีดเนี่ยเนาะ ทิพย์นี่มือแดงมาแล้ว เพิ่นเสื้อกะปีเราของเพิ่น
เจอเลยยังเจอกินก่อนไม่มีไม่เอาขาตั้งกล้องมา
เอาช้อนให้ด้วย กินผัก
เป็นคนดื้อนะครับ <laughs> เช่นคนดื้อ คนดื้อ
พอเจ็บไข้อยู่หันละกินก่อน กินหมดก่อน
แซ่บอยู่บ่
เรียบอยู่จ้ามาเด้อ ตำตัว
นัวบ่
ทิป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  มา ชิมบ้าง
อืม มาเด้อครับเป็นตานัวอยู่
ทิปมาเอาลูกชิ้นนะ ถ้าก็เสื้อนะคือน้องอะแม่
อืมอาย
หันเฮาไอ้คำนี้ยื้อเสื้อป้า
อาย นะครับ
ที่กินช็อกโกแลตบ่ หึ มีโยนมีโยน
อืม อร่อยมากครับมาเด้อ
ใช่เขา ตำเมียง ชิมเบิ่งแซ่บอยู่ กำลังหิว
อืม อันนี้คนขี้ดื้อนะครับกำลังเล่นดินอยู่ บรรยากาศดีด้วยครับเด้อ อากาศเองริมบ้าน เป็นบริการดี ไปไกลไปไกลมากกับไปอุดหนุนไปนะครับอยู่ใจโฮมไพ่ป่ะครับ ครับ คลิปนี้ขอสั้นๆกันนะครับบริการตั้งกล้องมาขอเสียกินก่อน ครับ สวัสดีครับ